สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับเป็นสถาบันที่มีความพร้อมในการให้บริการนะครับหลายด้านด้วยกันนะครับ เรามีทั้งหมดบริการนะครับหกบริการด้วยกันนะครับบริการแรกนะครับบริการเทคนิคทางด้านแสงซินโครตรอนเรามีความพร้อมในการให้บริการ สิบ ระบบลำเลียงแสงและ สิบสอง สถานีทดลองนะครับแล้วก็มีความพร้อมของนักวิทยาศาสตร์นะครับที่จะคอยให้คำปรึกษานะครับในเรื่องของงานวิจัยควบคู่ไปกับ การทำการทดลองนะครับพร้อมกับ user นะครับที่จะเข้ามาใช้บริการที่สถาบันนะครับบริการที่สองนะครับเรามีความพร้อมนะครับในการให้บริการที่ปรึกษานะครับเนื่องจากว่าเรามีนักวิจัยนะครับที่มีองค์ความรู้นะครับที่จบการศึกษาจากต่างประเทศ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสามารถที่จะให้ความรู้แล้วก็ให้คำปรึกษากับผู้มาใช้บริการที่สถาบันได้ครับบริการที่สามของเรานะครับเป็นบริการทางด้าน วิจัยนะครับเรามีบริการวิจัย กับทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับแล้วก็บริการที่สี่นะครับก็คือเป็นการ บริการเทคนิคและวิศวกรรมนะครับเรามีความพร้อมนะครับของทีมวิศวกรที่จะคอยให้ความช่วยเหลือนะครับกับ user ที่มาใช้งานที่สถาบันครับบริการที่ห้านะครับเป็นบริการห้องปฏิบัติการวิจัยนะครับพื้นฐานนะครับเรามีอุปกรณ์เครื่องมือนอกเหนือจากเทคนิคทางด้านแสงซินโครตรอนนะครับคอยให้ บริการทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับและบริการที่หกนะครับอื่นๆการให้บริการในลักษณะของการถ่ายทอดองค์ความรู้และก็การจัดนิทรรศการนะครับทั้งอกบริการของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับเรา มีแผนกลยุทธ์นะครับที่เรียกว่า Total Solution นะครับในการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จนะครับตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับภาคอุตสาหกรรมสำหรับการให้บริการของสถาบันของเรานะครับเราได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากเมืองนวัตกรรมอาหารนะครับหรือ เอฟ ไอ นะครับซึ่งให้การสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณนะครับในการสนับสนุนอุตสาหกรรมทางด้านอาหารนะครับสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนของเรานะครับมีกลุ่มวิจัยทางด้านอุตสาหกรรมอาหารนะครับค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน functional food นะครับหรือว่า พวกแป้งดัดแปลงนะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจาก เอฟ ไอ โดยที่ เอฟ ไอ นะครับจะให้สมาชิกนะครับที่เป็นที่เป็นสมาชิกของ เอฟ ไอ นะครับได้เข้ามาใช้สิทธิพิเศษนะครับผ่านสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับโดยที่ผู้ประกอบการเหล่านั้นนะครับจะต้องทำงานวิจัยร่วมกับสถาบันนะครับขึ้นเป็นในลักษณะของการสัญญานะครับของโครงการโดยที่โครงการเหล่านั้นนะครับเป็นโครงการที่มี Impact นะครับแล้วก็สร้างมูลค่าให้กับประเทศนะครับ ถือได้ว่าเป็นการบูรณาการระหว่างหน่วยงานภาครัฐด้วยกันนะครับดังนั้น Food Innopolis นะครับถือเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่ให้การสนับสนุนผู้ประกอบการทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านอาหารเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะครับให้อุตสาหกรรมทางด้านอาหารของเรานะครับสามารถจะเติบโตไปได้นะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมทางด้านอาหารและการเกษตร ค่อนข้างจะเยอะนะครับที่โครงการที่มาใช้ผ่านสมาชิกของ เอฟ ไอ นะครับถือได้ว่าประสบความสำเร็จนะครับที่จะช่วยกระตุ้นให้กับ สถานประกอบการเหล่านั้นนะครับมาให้ความสนใจนะครับเกี่ยวกับทางด้านงานวิจัยเพื่อที่จะนำเอางานวิจัยเหล่านั้นนะครับไปตอบโจทย์นะครับเอาไปใช้ได้จริงในภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็สร้างเป็นมูลค่าให้กับประเทศชาติครับ
สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมทางด้านอาหารและการเกษตร โดยการจัดตั้งศูนย์วิจัยอาหารและการเกษตรขึ้นนะคะซึ่งศูนย์วิจัยอาหารและการเกษตรเนี่ยเรามีความพร้อมทั้งทางด้านบุคลากรและนักวิทยาศาสตร์นะคะในการช่วยภาคอุตสาหกรรมอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือปรับปรุงขบวนการผลิตนะคะซึ่งเรามีหน่วยวิจัยที่มีความพร้อมในการทำงานวิจัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยวิจัยทางด้านโปรตีนนะคะหน่วยวิจัยทางด้าน อาหารฟังก์ชันนะคะที่มีประโยชน์คุณประโยชน์กับสุขภาพของ ผู้บริโภคนะคะสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะคะเรามีความพร้อมในการให้บริการอุตสาหกรรมโดยสถาบันสนับสนุนให้มีการตั้งศูนย์วิจัยอาหารและการเกษตรขึ้นค่ะซึ่งศูนย์วิจัยอาหารและการเกษตรเนี่ยเรามีความพร้อมทั้งบุคลากรนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานวิจัยตอบโจทย์ให้กับภาคอุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่หรือปรับปรุงขบวนการผลิตนะคะโดยที่เรามีหน่วยวิจัยหลักๆได้แก่หน่วยวิจัยอาหารฟังก์ชันก็คืออาหารที่มีคุณประโยชน์กับร่างกายนะคะแล้วก็ หน่วยวิจัยทางด้านโปรตีนนะคะเพราะว่าตอนนี้โปรตีนที่เป็นโปรตีนขนาดเล็กๆที่เรียกว่าเพปไทด์เนี่ยนะคะเราพบว่าเขามีคุณสมบัติที่พิเศษอีกหลายๆหลายๆด้านนะคะไม่ว่าที่จะเป็นองค์ประกอบที่ไปช่วยในการลดความดันเลือดหรือ ไปช่วยในการต้านอนุมูลอิสระในการฆ่าเชื้อโรคนะคะเราก็มีความพร้อมทางด้านนี้แล้วก็หน่วยวิจัยทางด้าน encapsulation ก็คือ เวลาที่เราทานอาหารบางอย่างเข้าไปในร่างกายเนี่ยนะคะเราไม่รู้หรอกว่าอาหารเหล่านั้นเนี่ยยังคงรูปนะคะอยู่ในกระเพาะอาหารแล้วลงไปถึงลำไส้ ไปทำหน้าที่ ของอาหารนั้นได้จริงหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยเราจะมีขบวนการนะคะวิธีการห่อหุ้มอาหารนั้นให้มีคุณสมบัติของเขายังคงอยู่นะคะและไปออกฤทธิ์ณบริเวณที่เราต้องการให้ออกฤทธิ์นะคะ แล้วก็อีกหน่วยวิจัยหนึ่งของเราก็คือหน่วยวิจัยอาหารทางด้านกลิ่นและรสนะคะซึ่งเราเห็นว่าไม่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งณปัจจุบันก็คืออาหารเนี่ย เวลาที่เราจะรับประทานอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะใช้กลิ่นนะคะในการนำมาก่อนถ้ากลิ่นดีเนี่ยแสดงว่าอาหารนั้นน่าจะมีคุณภาพดีบางครั้งเนี่ยกลิ่นมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เราสามารถติดตามกลิ่นที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแม้ว่าจะเป็นกลิ่นเพียงเล็กน้อยเนี่ยเราก็สามารถบอกได้ว่าอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปได้นะคะโดยเรามีเครื่องมือที่สนับสนุนตรงนี้นะคะและเรามีเครื่องมือของซินโครตรอนที่เป็นเครื่องมือที่สามารถที่จะวิเคราะห์องค์ประกอบในระดับอะตอมหรือโมเลกุลได้นะคะดังนั้นเนี่ยงานวิจัยทางด้านอาหารโดยใช้เทคโนโลยีแสงซินโครตรอนเนี่ยเราจะสามารถตอบโจทย์ในเชิงลึกนะคะและตอบโจทย์อาหารฟังก์ชันในอนาคตได้ค่ะ ความสำเร็จในการให้บริการวิจัยของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะคะ ตอนนี้ก็คือมีบริษัทให้ความสนใจกับสถาบันเป็นจำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะบริษัทที่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะ ซึ่งใช้วัตถุดิบที่เป็นผลไม้ของประเทศไทย ซึ่งมีอยู่เยอะตอนนี้จะเพิ่มมูลค่าของผลไม้ของประเทศไทยได้อย่างไรนะคะ ผลไม้เหล่านั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเรารับประทานก็มีคุณประโยชน์แล้ว แต่บางครั้งเนี่ย ถ้าเราเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงขึ้น อย่างเช่นถ้าให้ทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระมากขึ้น แทนที่เราจะรับประทานผลไม้นะคะ หลายๆกิโลกรัม เราก็อาจจะทานเพียงแค่หนึ่งแก้วนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ในอุตสาหกรรมทางการเกษตรนะคะ อย่างเช่นแป้งมันสำปะหลัง นะคะ ซึ่งเป็น วัตถุดิบที่มีเยอะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของแป้งมันสำปะหลัง ให้สามารถใช้ในอาหารในหลาย ๆ ประเภทได้นะคะ โดยที่เขาเรียกว่าทำแป้งแป้งมันดัดแปร ก็คือแป้งมันชนิดนี้ไม่สามารถที่จะย่อยในกระเพาะอาหารได้ ไม่ดูดซึมได้ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่มีแคลอรี่ ทานแล้วก็ไม่อ้วน ก็มีประโยชน์นะใช่ไหมคะ ก็เป็นมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์แป้งมัน และกากมันก็เอามาทำไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ ซึ่งละลายน้ำได้แล้วเนี่ยนะคะ จะเอาไปใช้ในผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนก็ได้นะคะ หรือให้กับผู้ป่วยที่ เป็นโรคบางอย่าง เช่นโรคเบาหวานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ทางด้านการเพาะปลูกก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เป็นต้นน้ำของการที่จะผลิตอาหารที่ปลอดภัย และการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการเพาะปลูก อย่างเช่นการใช้เทคโนโลยีของแสง แอล อี ดี นะคะ ในการที่จะกระตุ้นให้พืชบางชนิดสร้างสารสำคัญทางชีวภาพขึ้นมาได้ หรือกระตุ้นการเจริญเติบโตให้ไวมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามีการ พัฒนาเทคโนโลยีกลุ่มนี้ขึ้นมานะคะ การใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติทั้งหลายในการเพาะเลี้ยงถั่งเช่า จะเห็นได้ว่าความสำเร็จในการทำงานวิจัยทางด้านอาหารและการเกษตรของสถาบันวิจัยเนี่ยก็เป็นที่หลากหลายแล้วก็ขยายวงไปกว้างขึ้นตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะคะ การที่เราประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ โครงการ Food Innopolis นะคะ ที่ให้การสนับสนุนของสถาบันเป็นอย่างดีเสมอมานะคะ และก็เราก็จะจับมือร่วมกันนะคะ ในการพัฒนา อุตสาหกรรมอาหารและการเกษตรของประเทศไทยให้แข่งขันกับทั่วโลกได้ต่อไปในอนาคตค่ะ